สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราตลอดอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรานำดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดอกไม้เราสวยมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆติดตามชมค่ะ เป็นดอกอะไรนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปลองดูกันนะคะ ว่าดอกไม้ที่เรานำมาให้เพื่อนๆได้ชมสวยมากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมดอกไม้สวยๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ